ขับรถมามาเจอฝูงวัวนะครับ กำลังหลบรถอยู่เลย ฮะวัวแดง เดินขวางถนนเลยมึง บ้านนอกเข้ากับประมาณนี้นะครับว่าเจ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายธรรมดาครับ วิถีชีวิตบ้านนอกนะครับ ผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับน้ำนะครับ น้ำท่วม ยังบ่ทันลดนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงจะบ่ายสองโมง เขาเจ้าก็เริ่มไล่วัวเข้าบ้านนะครับ วิถีชีวิตบ้านนอกเฮานะครับ ทางทางนี่มีแต่น้ำนะครับ น้ำหลายครับปีนี้ ฝนกำลังจะตกนะครับฝนตกลิ่นๆนะครับ ท้องฟ้าใสนะแต่ฝนตกลิ่น ฟ้าใสดีแต่ฝนตกลิ่น นี่เขาเจ้ากันน้ำไว้นะครับ ลอยเขาเจ้ากันน้ำไว้ บ่ให้น้ำมันไหลลงไปหาเขานะครับ ข้างหน้าก็ฝูงงัวนะครับ งัวกำลังมาเต็มเลย เจ้าเลี้ยงงัวนะครับบ้าน โอ้มีตัวงามเลยครับฝูงนี่ นี่ตัวอ้วนเลย เออว่ะ บ่ยานรถพร้อม ต้องลบให้มันเดินก่อนนะครับ โอ้หลายเลยครับ บ้านนอกเขาเจ้าเขาเจ้าบ้านนอกเฮาเขาเจ้าเลี้ยงประมาณนี้แหละครับเลี้ยงงัวอย่างเดียว โอ้น้ำก็หลายครับ น้ำก็หลายน้ำยังหลายอยู่เลยครับแถวนี้ ท่วมนะครับแถวนี้ก็ท่วมครับเพิ่งลด ลบให้งัวยางก่อน ป้าใหญ่เราไปเลี้ยงงัวไหม ฝูงใหญ่เลยครับ ลูกก็มี ข้างหน้าก็มีครับนี่โอ้ งัวหลายครับบ้านนี่ งัวหลายงัวหลาย เดี๋ยวผมลบลงข้างทางเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูนะครับบรรยากาศบ้านหน้า ทุ่งหน้าแถวนี้ นานๆเนี่ยมานะครับนานๆเนี่ยมาเที่ยวบ้านนะครับ พาชมบรรยากาศนะครับ ปกติแถวนี้น้ำท่วมหมดเลยนะครับ น้ำท่วมหมดเลยแหละครับแถวแถวผมยืน แต่ว่ามันลดแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นเขื่อนนะครับ ที่เก็บน้ำเขาจะเอาน้ำประปานะครับ บรรยากาศประมาณบ่าย แดดบ่ค่อยมีครับประมาณบ่ายโมงครับ อ๋อ มันยืนให้ยัง งัวนะครับ งัวพันธุ์เขาเจ้า ยืนให้ยัง นะครับเขาเจ้าเลี้ยงงัวนะครับแถวนี้ งัวหลายครับแถวนี้ คนเฒ่าบ้านนอกเขาเจ้าก็เลี้ยงแต่งัวอย่างเดียวแหละครับแถวนี้งัวกับควายนี่แหละครับ ยังมีพื้นที่ให้เลี้ยงอยู่นะครับ น้ำมันลดแล้วปกติน้ำท่วมเลยนะครับตรงนี้ ข้ามถนนมาเลยแหละ ข้ามถนนแต่รถก็วิ่งได้นะครับบ่เป็นหยัง นี่นะครับน้ำน้ำยังเต็มอยู่เลยครับแถวนี้ ยังไหลแรงอยู่เลยครับ ไหลแรงอยู่เลยน้ำแถวนี้ยังเต็มอยู่เลยครับ ลดลงไปนิดนึง แต่ว่าน้ำยังเยอะอยู่ หลายอยู่นะครับน้ำยังหลายเหมือนเดิม เรืออีโปงเขาเจ้า ไหลอย่างแรงเลยครับ เขาเจ้าเอากระสอบทรายมากันอันนี้ไว้นะครับเกือบขาดครับสะพาน เกือบขาดเลยสะพาน น้ำมันแรงหลาย คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ